คนที่ไม่มีสติไม่มีปัญญา จะอยู่เย็นเป็นสุขประการใดเล่า จะสร้างแต่ปัญหา ครอบครัวก็หาความสุขไม่ได้แล้วยุคทุกยุคใหม่ทุกวันนี้ ต่อที่มาสังเกตญาติโยมมาที่วัด ปัญหาครอบครัวก็มีอยู่5ประการชัดเจนก็ยังมีอยู่ทุกวัน ครอบครัวไม่มีความสุขเลยทะเลาะวิวาทกัน ก็เพราะเหตุไฉนเล่า ก็เพราะสามีภรรยา ไม่มีสติปัญญา ไม่มี สมาธิไม่มีสติ ขาดสติขาดปัญญาขาดศีลธรรม ไม่มีศีลไม่มีธรรม ไม่มีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมสามีภรรยาจึงทะเลาะกัน จึงไม่มีความเข้าใจกันเลย